ดูมันใส่กันตะเป้งสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้เราก็พาพี่เสาห้ามาปลูกไว้ผูกไว้ในป่านะคะ มามาช่วยทำความสะอาดป่านะคะ
นี่เกะขาลองเกะลองนี่
<laughs> มาช่วยทำความสะอาดป่าวันหนึ่ง
มามา
ราบคาบเป็นหน้าโกรงเลยนะคะ
อันนี้มาถอยมา ถอยมา
อยากกลับบ้านแล้ว เห็นไหมไม่อยากถอยอ่ะ พี่เสาห้าอยากกลับบ้านแล้ว
มามา
นี่นะคะ กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ
มา
กำลังจะเดินออกมาจากป่านะคะ วันนี้
มามา
เอาพี่เสาห้ามาผูกไว้ในป่านะคะ ให้มาเป็นช้างป่านะคะ วันนี้ เป็นช้างป่า เฮ้ย ใครเนี่ย
มา
ใครเนี่ย
มาแล้วมา
อืมอืม ไม่อยากกลับบ้านบ่
มา
อยู่นี่บ่ นี่นะคะ ก็เขามาปลูกไว้ในป่าแล้วก็มีมีมีน้ำมีสระน้ำนะคะ เขาก็ได้เล่นน้ำนะคะโคลนติดเต็มตัวเลยนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ
พอเขามาผูกไว้ในป่าเขาก็จะซนเหมือนเด็กนะคะ
ถอยมา
ตามภาษาของเด็กนะคะเขาก็จะเล่นตามภาษาเขา อันนี้สงสัยอยากกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย เป็นเดินเร็วเห็นอยากไปแล้ว
มามา
อยากกลับแล้ว คิดถึงบ้าน อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ไปแล้วค่ะ ไปบ้านแล้ว เราเดินไปบ้านนะคะ เดินออกจากป่า ช้างป่า ช้างป่าจะไม่เข้าหมู่บ้าน <laughs> กลับบ้านแล้วนะคะ พ่อเขาก็จะขึ้นเข่งนะคะ กลับบ้านนะคะ ค่ะ ก็ท่านใดที่เห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ พลายเสาร์ห้านะคะ ขอบคุณค่ะ